สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับเนาะหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในหวยที่ออกในวันจันทร์แรกนะครับเหมือนนะครับแรกเหมือนในอาทิตย์แรกนะครับซึ่งอาทิตย์แรกที่ผมเน้นว่าในหลักหน่วยนั่นแหละนะครับมันก็ออกเหมือนเหมือนกันนะครับจะเลือกเอาเฉพาะในแต่ละปีปีไหนที่มันเลขมันออกเหมือนกันนะครับเนาะก็จะจับนำมาใช้นะครับในเลขมาวิเคราะห์ดูนะครับนี่มีเก้าในหลักหน่วยเก้าในหลักหน่วยเก้ามาในหลักหน่วยนะครับแล้วก็ในล่าสุดนะครับก็เก้ามาในหลักหน่วยจริงๆนะครับผลออกหก สอง เก้านะฮะแล้วก็จะเป็นในที่ในสี่แปดอ่านะครับเนี่ย วันอาทิตย์แรกนะครับ ซึ่งอาทิตย์ที่สองรอติดตามเลยนะฮะอาทิตย์ที่สองก็คือหนึ่งมีนานี่แหละเป็นหวยสัญจรนะครับก็รอติดตามเลยหรืออาจจะซื้อเลขเดิมนะครับสองเก้าสี่แปดเพราะว่าอ่ะเนี่ยมันก็เคยออกเลขเดิมสามเจ็ดก็มาสามเจ็ดอีกนะครับนี่สามสามนี่ก็มาสามสามเนี่ย อ่าสี่แปดนี่อ่าสี่แปดก็ออกมาสี่แปดอีกเออเหมือนจันนี้เลยนะฮะเหมือนในปีสี่หนึ่งเลยนะครับออกสี่แปด เนาะ หรือว่าจะย้อนไปในปีสี่หนึ่งว่าเลขวันอังคารเนี้ยมันออกอะไรนะครับเนาะเออสี่หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะได้ดูกันในคลิปนี้เลยนะครับมาดูในล่าสุดแล้วกันนะครับซึ่ง มันออกข้ามงวดเนาะ เนี่ย ถ้าเอาของครั้งก่อนครั้งก่อนนี่เป็นออกนะครับอ่าออกวันอาทิตย์ครั้งก่อนออกวันเสาร์นะครับออกวันเสาร์ เอาวันเสาร์ เลขออกวันเสาร์ก็มาเอาของวันอาทิตย์ไปซื้อนะครับวันเสาร์ในครั้งนั้นก็สองศูนย์เนาะ อืมซื้อข้ามงวดไปอ่ะเดี๋ยวมาดูแล้วกันเดี๋ยวผมไล่ดูให้นะจะได้ไม่งงนะครับเนาะอ่ะถ้าใครงงก็ ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจนะครับซึ่งในล่าสุดเนี่ยในปีนี้นะฮะในปีนี้เลขออกวันจันทร์นะครับก็จะมีจันทร์แรกเนี่ยก็จะเป็นในจันทร์ที่สิบหก นะครับ จันทร์ที่สิบหก อ่ากุมภาพันธ์ก็คือจันทร์นี้เลยนะครับจันทร์ที่สองก็จะเป็นในวันจันทร์ที่สิบหก สิบหกมีนานะฮะแล้วก็จันทร์ที่สามเป็นหนึ่งมิถุนาแล้วก็จันทร์ที่สี่นะครับเป็นงวดวันที่สิบหก นะครับพฤศจิกายนนะครับก็จะมีในที่ในปีสี่หนึ่ง อ่านี่เหมือนกันกับในปีสี่หนึ่งนะเออหรือว่าจะเอาในปีสี่หนึ่งมาออกนะครับเนาะเนี่ย เนี่ยปีสี่หนึ่งครั้งก่อนก็สี่แปดเหมือนกัน แล้วก็จะมีในที่ในปีปีห้าสองนะฮะปีห้าสองที่ออกจันทร์แรกวันที่สิบหกกุมภาสิบหกมีนาหนึ่งมิถุนาแล้วก็สิบหกพฤศจิกายนเป็นจันทร์ที่สี่ก็มีมีออกมาออกออกสี่ครั้งนะอ่าถ้ามันไม่เลื่อนวันออกนะถ้าไม่เลื่อนวันออกเป็นวันที่สิบเจ็ดหรือวันที่สองอีกนะครับเนาะก็ตามนี้เลยนะครับก็เหมือนกันกับในปีนะครับปีหกเก้าก็จะมีสองปีนี้นะครับซึ่งมาดูในที่ในปีสี่หนึ่งปีสี่หนึ่งนะฮะจันทร์แรกเนี่ยออกไปก็จะเป็นที่ในเจ็ด เจ็ดสามศูนย์นะครับแล้วก็เก้าสามที่สองเป็นแปดหนึ่งสองนะครับแล้วก็สามหกที่สามนะครับหกหกหนึ่งแล้วก็สองหกแล้วก็จันทร์สุดท้ายนะครับเก้าแปดหกเนาะแล้วก็ห้าแปดอ่าห้าแปดที่เขียนห้าสี่ทำไมเนี่ยเป็นเลขสี่ออกห้าสี่ดิก็จะเป็นของปีสี่หนึ่งนะครับส่วนในปีห้าสองนะครับจะแรกออกไปที่แปด เก้าเจ็ดหกเก้าที่สองเป็นเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็เจ็ดเก้าที่สามเป็นศูนย์แปดแปดนะฮะแล้วก็สองเจ็ดแล้วก็จันทร์สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในที่เจ็ดสี่สี่แล้วก็สองศูนย์อืมอ่าในปีห้าสองนี่ก็เบิ้ลนะช่วงท้ายๆนะจันทร์ท้ายปีก็เท่าที่ดูในตรงนี้แล้วนะครับก็อ่ะเหมือนกันกับในงวดที่แล้วงวดที่แล้วนี่ก็เก้าก็มาในหลักหน่วยนะครับก็หน่วยก็มาอีกมาในหน่วยนะครับแล้วก็ล่าสุดเท่าที่ดูแล้วสถิติจันทร์แรกเก้ามาในหลักสิบ เก้าหลักสิบ เก้าหลักสิบ เก้าสาม เก้าเจ็ดเนาะอืมอ่ะล่าสุดนะฮะเก้าจะมาไหมในหลักสิบก็ย้ำว่าเป็นเพียงสถิติเท่านั้นบางทีหวยออกมาก็อาจจะไม่มีเก้าเลยนะฮะก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับสำหรับในชี้ในตรงนี้นะฮะก็ลองนำไปลุ้นเลยกันซึ่งถ้าไปย้อนดูนะครับสลับในสิบงวดย้อนหลังสิบงวดย้อนหลังหวยออกวันจันทร์นะครับก็จะมีในตั้งแต่ในงวดของวันที่หนึ่งก็จะเป็นในที่ในห้า ห้าเก้าสี่หนึ่งสี่สี่ห้าสามหนึ่งหนึ่งสี่สี่หกสี่สี่สี่แปดหนึ่งอันนี้ย้อนหลังวันจันทร์ย้อนไปสิบงวดนะฮะแปดเก้าหกหกสองสามเจ็ดอ่าแปดหกสามสองหนึ่งสามเก้าสองศูนย์หกสามห้าหกสามหนึ่งแล้วก็สองห้าสองสองสองอันนี้จะเป็นในสถิติย้อนหลังไปสิบงวดหวยที่ออกในวันจันทร์ซึ่งนั่นแหละนะครับเนาะในงวดที่แล้วเนี่ยมันออกหกสองเก้าสี่แปดนะครับมันไปเอาในสถิติของในวันจันทร์ไปออก สถิติวันจันทร์ย้อนหลังไปสิบงวดมาออกในวันอาทิตย์เนาะ ก็แสดงว่าหวยออกในวันจันทร์นะครับหวยออกในวันจันทร์นี้เนี่ย ถัดไปก็เป็นวันอาทิตย์ก็แสดงว่าอ่ะเนี่ย เนี่ยเอาเนี้ยไปซื้อนะครับย้อนหลังไปสิบงวดนะครับ ล่าสุดเป็นหก สอง เก้า สี่ แปด เนี่ย ล่าสุด ซื้อเอาอยู่ในนี้แหละนะครับนี่ บนก็มาบนล่างก็มาล่างนี่เนี่ยครั้งก่อนก็มาบน เก้าสองสองเก้าเนี่ยนะเอาของวันอาทิตย์เอาของวันนะครับจันทร์ไปซื้อวันอาทิตย์อ่านะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ย ของวันจันทร์นะครับนี่งวดวันที่สิบหกเนี่ยซื้อเอาอยู่ในนี้เลยนะครับบนก็บนล่างก็ล่างอ่ะแคปหน้าจอกันไปแล้วกันนะครับ มีเก้าไหมนะครับมีเก้าไหมอ่ะนี่มีเก้าในหลักสิบก็คือเก้าสี่ ตรงนี้ถ้ามันจะมาเก้าจริงๆก็มันอาจจะเป็นเก้าสองก็ได้นะอาจจะมาออกอีกเก้าสองหรือเก้าสี่ก็เน้นเก้าในหลักสิบเพราะว่าดูสถิติในวันจันทร์ แรกเก้ามาในหลักสิบ เก้ามาในหลักสิบนะฮะ ก็หวยออกก็อาจจะไม่มีเก้าก็ได้นะครับเหมือนในงวดที่แล้วเลยนะฮะที่ห้าจะมาบนนะ ห้ามาบนมาบนมาบนล่าสุด ไม่มีห้านะครับอืมและนี่ก็ดูแล้วที่มันมีเจ็ดนะเจ็ดมาบนในจันทร์แรกนะครับ อืมหรืออาจจะซื้อเอาเลขเดิมนะครับอาจจะซื้อเอาเลขเดิมงวดที่แล้วออกสองเก้า สองเก้าสี่แปด ก็เคยออกมาแล้วในวันจันทร์นี่สี่แปด ตรงๆล่างก็ล่างเหมือนกันเลย แล้วก็สองเก้าในตรงนี้ นี่ก็ตรงๆ อืมมันเลขมันเหมือนในปีสี่หนึ่งเลยเนาะ วันอาทิตย์นะฮะ หรือว่าในวันจันทร์แรกก็เหมือนในปีสี่หนึ่งหรือว่าจะซื้อเอานี่ อยู่ในนี้นะครับ เนาะ ซื้อก็ซื้อตรงๆไปเลยนะฮะอ่านี่เก้าสามนี่อาจจะออกเหมือนกันกับในวันจันทร์วันอาทิตย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าสี่อ่ะมีอยู่ในตรงนี้ด้วยเนาะ เก้าสี่ เก้าสองออกอีกได้ไหม ออกได้นะนะครับเนาะอืม เก้าแปดหรือเลขตามทุกงวด ดังทุกงวดนะครับอ่ะถ้าเก้าจะมานะครับในที่ตัวเลขสนใจก็ อย่าลืม ในเลขศูนย์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะอืมติดเก้าถ้าเก้าไม่มาก็อาจจะเป็นในที่ในศูนย์ ศูนย์หรือแปดนะเป็นเลขใกล้เคียงเก้าเนี่ยนะมันเผื่อมันจะเคลื่อนเคลื่อนเลขเคลื่อนเคลื่อนแล้วก็ลองนำไปลุ้นด้วยกันนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นในที่ในเก้าเจ็ดในตรงนี้ไหม อืมนะฮะ ก็จะเป็นในหวยในวันจันทร์นะครับจันทร์แรกเนาะจันทร์แรกติดเก้าติดเก้าไว้แล้วกันแล้วก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีเหมือนในหวยในวันอาทิตย์แล้วกันนะครับเออนะไม่น่าเชื่อว่า ตามสถิติมันมาหน่วยมาหน่วย มาหน่วยนะเออแล้วก็ล่าสุดมันก็มาหน่วยจริงๆด้วยออกเหมือนกันเลยนะครับแถมยังออกเหมือนกันกับในปีสี่หนึ่งนะฮะยังไงก็อ่ะนี่ล่าสุด ก็อาจจะเอาตรงนี้ไปจับก็ได้นะครับเนาะเพราะว่ามันมักจะออกข้ามงวดไป เนี่ย ก็บนก็ซื้อบนล่างก็ซื้อล่างนะครับเนาะ ลองดูแล้วกันเนี่ยในตรงนี้นะครับ เอาสถิติวันอาทิตย์ไปซื้อวันจันทร์นะครับ เนี่ยตัดเอาแค่ ศูนย์ สี่หรือ ศูนย์ หก สี่ สาม เจ็ด เจ็ด หก สาม ห้า สอง สี่ ห้า สอง เก้า ล่างก็ซื้อเอา สาม หนึ่ง เก้า สี่ หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม สอง สอง ศูนย์ นะครับ สาม เจ็ด แล้วก็ สี่ แปด เนี่ย อ่ะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับเนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือท่านไหนอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์ฮะขอกันเข้ามาได้นะฮะข้างล่างใต้คลิปกันเลยแล้วยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ